เอาแล้วเหรอ ชื่อบอมโฉด Hubber
สวัสดีค่ะ ชื่อมิวค่ะ
ชื่อน่านครับ
ปกติคือถ้าเลิกงานเสร็จก็รีบกลับบ้านเล่นเกม แต่ถ้าแต่ถ้าวันไหนที่ที่มีทำงานแบบทำช่องของตัวเองก็จะทำช่องก่อนค่อยเล่นเกมอะไรประมาณนี้
ก็พิมพ์งานค่ะ ส่วนมากก็เป็นงานพวกเกี่ยวกับพวกเอกสาร
ชอบเล่นเกมนิดหน่อยแล้วกัน <laughs> แล้วก็ไปเที่ยวฮะชอบชอบไปปาร์ตี้ตอนกลางคืน
อ่า
แทนแทน ว้าว
โอ้โห ลอยมาเลยทีเดียว Thermaltake Argent K ไฟว์ RGB นี่ โอ้โห กล่องแม่งดูโคตรอลังการ
วัสดุภายนอกน้ำหนักอยู่นะ ดูดีสวยสีดำดำเงิน
เพราะว่าตัวนี้ใช้เป็น Cherry Silver Switch
อุ้ยเชี่ยเป็นสีขาวสีเงินเอา
มันออกจะใหญ่ไปหน่อยสำหรับตัวพี่เอง เพราะว่าเวลาเล่นเกมพี่จะชอบแบบว่าอย่างเงี้ย บางทีก็แบบขยับอย่างเงี้ย เพราะว่าโต๊ะมันพื้นที่ค่อนข้างจำกัด
ก็ดูดีนะ แบบ ก็ดูแบบว่าเรียบๆ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่รู้สึกว่าแม่งหนัก หนักมากเลยอะ
มันก็ไม่น่าแปลกว่าที่มันจะหนัก เพราะมันมันน่าจะทำมาจากวัสดุที่ที่แบบโอเคอะเพราะดูแล้วมันก็ไม่ใช่คีย์บอร์ดธรรมดาทั่วไป โลครึ่ง ก็หนักอะมันก็คือหนัก แต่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 ข้อดีของของความหนักก็คือมันจะไม่ไม่ลื่นแบบว่าไม่เลื่อนง่ายอะไรประมาณเนี้ย ถ้าคีย์บอร์ดมันหนัก Battlefield เอาเลยนะ เป็น พับ จี แล้วกัน หยิบยังไง หยิบ E โอเค
อืม ส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะ แต่ว่าสัมผัสก็โอเคนะ มันก็ดูแบบว่ากดง่ายอะพิมพ์งานก็ได้อยู่แหละ แต่ว่า เป็นคนไม่ชอบคีย์บอร์ดที่มันเสียงดังอะวัสดุเหรอ มันก็ดูทนทานดีนะ ไม่ได้ดูแบบว่ากองแกงอะไรอะ
ความรู้สึกสัมผัสในการเล่นก็คือรู้สึกว่าปุ่มมันกดยังลึกไม่พอรู้สึกมันแบบกดลงไปนิดเดียวมันก็มันก็แข็งแล้วอะมันนุ่มแต่คือถ้ามันลึกกว่านี้เราจะรู้สึกว่ามันจะกดได้มันกว่านี้มันจะขยี้มากกว่านี้
Full size พอดีมือ มีที่รองมือให้ด้วย นุ่มดี ก็ให้เล่นเกมจริงๆมันก็ดีมากนะ แต่ทำงานก็ติดอย่างเดียวไม่มีภาษาไทย <laughs> ถ้ามีภาษาไทยก็น่าจะดีกว่านี้ ผมชอบนะ กดสนุกดี มีตัวเพิ่มเสียงด้วย อุ้ย
อ่า
อันนี้เอาไว้ทำอะไรอะ
อันนี้คือฟังก์ชันของเขาก็คือเอาไว้เพิ่มลดเสียงหมุนขึ้น
อ๋อเพิ่มลดเสียงในคีย์บอร์ดได้เลยเหรอ
อันนี้มันเพิ่มลดในในตัวไอ้นี่ได้ได้เลยนี่
ใช่ ใช่
เออแม่งแจ๋วว่ะ
เจ๋งบอกเลย สมมุติแบบเล่นๆอยู่แล้วแบบแม่เรียกครับ ว่าไงแม่อืมได้หมดซ้ายขวา
ลองเปิดเพลงได้ไหมอ่ะอันนี้คือ mute เสียงอ๋อถ้าเกิดว่ากดเข้าไปมันเป็น mute เสียงแล้วก็กดออกมาอันนี้ก็คือเพิ่มเสียง
อ่า ใช่
เออแม่งเออดีว่ะเออเอออันนี้คือข้อดีรู้สึกว่ามันเริ่มมีข้อดีละ
อ่าแล้วก็มี
เฟี้ยว
option เสริมอีกอันหนึ่งที่รองข้อมือ
ยังไงอย่างนี้เหรอ
อ่าวาง
เรายกคีย์บอร์ดขึ้น
ไม่ต้องยกก็กดเข้าไปเลย
ฮะ กึ๊บเลยเหรอ
อืม
อ๋อคือเขาให้มาเพื่อที่จะวางข้อมือให้พิมพ์ง่าย
อ่า
นี่เหรอ แค่เนี้ย
ใช่ ใช่แค่นั้นเลย
เออ มันก็นุ่มๆดีนะ ตอนแรกนึกว่ามันจะแบบ มันจะเกะกะ แต่พอวางแล้วมันเออ มันพอดีมือดีว่ะ ชอบ
คืออันนี้ก็เออไม่อยากไม่อยากจะเชื่อว่ามันมันดีขึ้นจริงๆว่ะ
สามารถเสียบหูฟังตรงนี้ได้ด้วย
ยู เอส บี นี่คือของเมาส์ใช่ไหมแล้วก็มีหูฟังจริงๆมันเหมือนมีไฟ
ดูหูฟัง
อาร์ จี บี ด้วยป่ะแต่เหมือนมันไม่ค่อยชัดอะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ฟัง
เออมีฟังก์ชันเอ้ยมีรูปจอยเกมด้วย
ใช่มันเป็น gaming mode
แล้วมัน เล่นเก่งขึ้นเหรอ
เขาเรียกว่าอะไร พวกปุ่ม Alternate Tab หรือปุ่ม Windows มันจะ
อ๋อ
disable ออก
มันล็อกใช่ไหม
ใช่ ตอบโจทย์คนเล่นเกม เพราะว่ามันเป็น N key rollover
ทุกปุ่มพร้อมกัน อ๋อ สมมุติเรากด A กับ D พร้อมกัน ในการพิมพ์งานมันก็จะขึ้น A D A D A D ไปเลย อ๋อ โอเค กูกดไปกี่ล้านครั้งแล้วเนี่ย
สำหรับทำงานเนาะเฮ้ยแต่ชอบชอบอันนี้อะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องทำงานนะที่เขาให้มาด้วยอะคือชอบอันนี้ไงมันแบบรองข้อมือพอดีไง
สำหรับผมว่ามันถ้าทำงานเอาไปทำงานที่ออฟฟิศอะผมว่ามันใหญ่ไปหน่อยไม่รู้สิเดี๋ยวนี้มันมีคีย์บอร์ดแบบอันเล็กๆเนาะผมก็ชอบอันเล็กชอบพวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอได้ใช้นี้ก็นึกถึงคีย์บอร์ดแต่ก่อนนะแต่ก่อนมันก็มีแต่ไซส์นี้แหละ
ก็ตามความรู้สึกเลยก็คือปุ่มมัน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 ตื้นไปหน่อย ส่วนตัวชอบแบบลึกกว่านี้หน่อย ดีไซน์ก็ให้กลางๆนะดีไซน์เพราะเป็นคนชอบคีย์บอร์ดเล็กอยู่แล้วไง ส่วนฟังก์ชันนี่โอเคชอบมากเลยปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเวลาแม่เรียก
ติดอย่างเดียวคือโอเคสัมผัสโอเคแหละแต่ว่าติดอย่างเดียวตรงที่ว่าเหมือนเสียงมันอาจจะยังยังดังอยู่ยังดังไปนิดนึงเขาก็มีลูกเล่นมาให้ด้วยคือมีฟงมีไฟนั่นนี่เหมาะกับ gaming นะคิดว่าแล้วก็ที่ชอบมากๆเลยก็คืออีปุ่มอันนี้อ่ะบางทีแบบว่าปกติเวลาเราคุยงานใช่ไหมเราก็จะคุยใน Discord นู่นนี่แล้วบางทีเราอยากจะทำอะไรส่วนตัวหรือแบบเราก็แค่กด
แต่ฟังก์ชันที่ให้มาทั้งหมดมันครบครบเลยแหละสำหรับการเล่นเกมด้วยเพราะว่าเราสามารถเพิ่มลดเสียงได้ที่ตัวคีย์บอร์ดเลยแม้แต่จะแบบว่าเสียบต่อเมาส์ที่ตรงนี้ได้ต่อหูฟังได้มีโหมดเล่นเกมมีล็อกปุ่มแล้วก็มีไฟครบ
เรามาดูราคากันดีกว่า ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท
ห้าพัน ห้าพันแปด ก็คืออีกสองร้อยหกพันดมยาดมเลย
อ๋อแพงอยู่นะ <laughs> สำหรับผมว่าแพงนะคีย์บอร์ดราคาห้าพัน
แพงแพงอยู่นะ
ถ้าไว้สำหรับเล่นเกมถามว่ามันมันโอเคไหมมันก็มันก็โอเคนะแต่ราคามันอาจจะแอบแพงไปนิดนึง
แต่ก็สมราคามันแหละ มันให้มาเยอะมากเลย สายก็เป็นสายดี แข็งแรง ถ้าซื้อไปเล่นเกมก็อยากได้เหมือนกันนะ
ซื้อหรือไม่ซื้อ
ผมเหรอเอาจริงๆนะ ถ้ามีตังค์ก็ซื้อ แต่ตอนนี้ไม่ซื้อ <laughs> ไม่มีตังค์
ถ้าเป็นพี่ยังไม่ซื้ออ่ะยังไม่ซื้อ
ก็คงยังไม่ซื้ออ่ะณตอนนี้นะคงยังไม่ซื้อ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการรีวิวครั้งนี้ เราก็นำคนหลาย ๆ สไตล์มามารีวิวให้เพื่อน ๆ ได้ดูกันว่าเอยมาให้เพื่อน ๆ ดูเพื่อตัดสินใจว่าเหมาะเพื่อน ๆ เหมาะกับสไตล์ไหนคีย์บอร์ดนี้เหมาะกับเพื่อน ๆ หรือเปล่า
ก็ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ เพจลาโต้ ดอท คอม ส่วนบทความรีวิวนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้ที่ hubber dot g g